สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม FlashPad Air กันนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะเดี๋ยวมันดูให้ดูตรงเนี้ย มันมีปุ่มเปิดตรงนี้ปึ๊บ นี่ ฮะ จะมีเกมนะครับทั้งหมดตามนี้เลยครับผม 12 เกม แต่ละเกมก็มีลูกเล่นต่างๆกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่านะครับ อาจจะไม่ได้ให้ดูทุกเกมเนาะ เช่น Chase Me ครับ ตามหาฉันให้เจอ ก็กดให้โดนครับ แล้วก็จะได้คะแนน อย่าไปกดสีผิดครับเดี๋ยวโดนหลอก ตรงเนี้ย เพื่อนบอกว่าปุ่มตรงเนี้ยมันเสียนิดนึงนะ มันก็จะเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดมาตรงนี้ปุ๊บผมจะกดไม่ค่อยติดนะครับ อ้าว ผิดลืม เอาใหม่เอาใหม่ ต้องเป็นสีเขียว โอเค เขาเรียกว่ายากกว่าเดิมนิดนึงอะไรเงี้ย เนี่ยอันนี้กดไม่ได้ กดไม่ทันนะก็จะแพ้ เพราะว่ากดไม่ติดนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมอื่นดีกว่า ไฟมีหาฉันเจอ แพ้ มันเล่นยังไงนะ เอา อ๋อ เอาอีกรอบนึง อ้าวแพ้ โอเค ก็คือห้ามเจอตัวนั้นเองนะครับ เกี่ยวติดไหม เซนเซอร์ที่แท็กโทรไม่ติดครับ ทวิสมีก็ได้ อ้าวแพ้ ผมไม่เข้าใจหลักการมันอะว่าต้องกดยังไง เหลือง อย่างนี้เหรอ แพ้ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ห้ามยกนิ้วออกครับ เหมือนไอเกมทวิสอะครับ นี่ คือเป็นเกมเหมือน Twister ที่เราสมัยเล่นเล่นสมัยเด็กๆครับ ที่แบบต้องให้นิ้วมันเชื่อมกันหมด ห้ามยกนิ้วออกนั่นเองครับ อ้าวพลาด โอเค ประมาณนี้ฮะ Remember me ความจำ ก็เป็นเกมความจำง่ายๆครับ อ้าวผิดผิดกดไม่โดน โอเค
Ready, go.
อ้าว
Ready, go.
อ้าวเลี้ยวผิด อ๋อ remember follow ตามให้ทันนะครับ อะไรอย่างงี้ อันนี้ remember มี2อ้าว ผิดเหรอ เอออ๋อ ต้องเป็นสีเขียวด้วย remember me 2โอเค เอาใหม่ก็กดให้ได้สีตามที่เขาระบุด้วยครับ โอเค อ่ะไม่ติดอ่ะ แพ้เลยครับ ก็คือกดให้ได้ตามสีที่เขาระบุไว้จะได้คะแนนครับ เขาไม่มีปุ่มนี้เสียแล้วก็กดยากนิดนึงเนาะ ผมไม่อยากกดแรงด้วย เพื่อนผมบอกว่ากดแรงๆแล้วมันจะติด แต่ว่าผมก็เกรงใจ ก็คือประมาณนี้นะครับ ให้จำ pattern แล้วก็ดูสีไปด้วยนะว่าสีกี่สีนั่นเอง ในเวลาประมาณสัก3-4 วินะ ไม่ได้ยากอะไรครับ ถ้าเกิดเราเล่นคล่องๆก็ไม่มีอะไรเนาะ ไอ้นี่เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอาไป เกมเล่นง่ายๆ แต่ว่าต้องใช้ความจำมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆไง ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นเกมที่ฝึกสมองดีนะครับ อันนี้แพ้แน่นอน ปรากฏไม่ติด แพ้ มาถึงนี้เมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นครับ โอเค นะครับ โอเคครับ คิดว่าเกมน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูซีดมีสักเกมสุดท้ายแล้วกันครับ อ้าวผิด ไม่ทัน โหยากเนี่ย เราจะยอมแพ้เมื่อมันออกที่แท็กโทครับ กดได้เรื่อยๆฮะ อ้าวผิด โอ้ รีบไปหน่อย น่าจะแพ้ได้3ครั้งมั้ง ยากขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าต้องอาศัยแบบสมาธิพอสมควรครับ อ้าวผิด แพ้ละ เอ้า ไม่จบ ให้กดไปเรื่อยๆเหรอ อ้าวกดติด อ้าวผมงงสรุปกดติดเหรอ มันกดยังไงให้โดนตะกี้กดติดได้ไงวะ ประมาณนี้ครับ โอเค เรามา reset กันดีกว่า ไฟก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะ เราก็กดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เรามา จบเกมก่อน โอเค ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ขอผมลองกดสักครั้งหนึ่งนะ จะได้เล่นเห็นสักครั้งหนึ่ง อันอื่นมันก็ชื่อซ้ำๆกันนะ เนี่ยผมกดไม่ติดอ่ะ เขาให้กดแรงๆ แต่อ๋อติดแล้ว โอ้โห ต้องกดแรงจริง แรงแบบจริงๆเลยอะครับ ถึงจะกดติด โอเค ก็จะเป็นเกมแนวนี้ นะครับ บิงโกจบแล้วครับ แค่นั้นแหละครับ
Red.
ก็เกมประมาณนี้ครับ สำหรับตัวของ FlashPad Air นะครับ เป็นเกมที่ผมว่ามีมินิเกม 12 เกมเล่นเพลินๆสนุกได้กดเหมือน iPad นะ แล้วก็ใช้ลูกเล่นของการใช้เซ็นเซอร์สัมผัส แล้วก็มีเกมเล็กๆที่ฝึกสมองมากมายนั่นเองนะครับ โอเค สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะรีวิวเกมอะไรติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ